สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดแห่งอาหารแล้วก็ฟาร์มแร่ต่างๆใน part ที่ 4 กันต่อนะคะ ก็โอเคค่ะ วันนี้เราจะไปสำรวจแถวไหนกันต่อบ้าง ถ้าอย่างนั้นเราเข้าไปใน map กันเลยจ้า ตกใจหน้าแตงโม
<laughs> โอ้ยดูสิน่ากินจุงเบยนี่ปากแดงแดง
ทาลิปสติกปะ
โอ้ดูดิฟันดำปิดปีเลยอะ
เขาต้องทาลิปสติกแน่ๆเลย
<laughs>
ก็จากคราวที่แล้วนะคะ ที่เราเลี้ยงแกะ rainbow กันเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอาข้าวไปให้เจ้าแกะ rainbow กินก่อนนะคะเพราะว่าเราต้องการขยายพันธุ์
โอ้โหแล้วนี่ทำไมไม่ต้องหว่านเมล็ดเลยอะ
ใส่ mod ไง
โอ้สุดยอด
มี mod มันดีแบบนี้นี่แหละ
โอ้ยชีวิตดีขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
เก็บกันยาวๆไปเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปหาเจ้าแกะ rainbow ของเรากันก่อนนะคะ นี่ไง เจ้าแกะ rainbow โอ้อ้วนตุ๊บเลยอะ
โอ้โหตัวเบ้อเริ่มเลยดูขนนี่ฟูฟ่องเลยอะ
เดี๋ยวตัดขนแกะ rainbow กันเนาะ ยังไม่ได้ทำฟาร์มอัตโนมัติขนแกะนะคะ เพราะว่าเรายังหาของได้แบบว่ายังไม่ครบสักเท่าไหร่เนาะ โอเค ตอนนี้ก็ตัดแบบ manual ไปก่อนนะคะ แล้วก็เจ้าแกะภูเขา
โอ้ดูดิสีสวยทั้งนั้นเลย
แต่เขารู้สึกว่ามันยังไม่พอพี่เคน เราต้องขยายพันธุ์เพิ่มดีปะ
เฮ้ยเพราะเราต้องใช้อีกเยอะเลยนะเนี่ยกว่าจะสร้างของได้อะ
ใช่ ต้องใช้อีกเยอะเลย เรานะคะก็พอจะหาเหล็กได้บ้างแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะมาทำ hopper กันดีกว่าเนาะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องทำกล่องกันก่อนนะ โอเคได้กล่องมาละ แล้วก็เอาเหล็กเข้าไป craft แบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่กล่องลงไป ได้ hopper มาแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ hopper ที่ฟาร์มไก่กันนะคะ โอเคพี่เคนมานอนกันก่อน
ฮะมาถึงก็อู้ซะแล้ว
เฮ้ยมันค่ำแล้วนอนก่อน เดี๋ยว creeper มาบึ้มเรายังไม่มีบ้านเป็นของตัวเองเลยพี่เคน
<laughs> หารีบไปเลยรีบไปเร็ว
มาทางนี้กันแล้ว เราก็จะไปที่ฟาร์มไก่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเล้าไก่นะคะ
โอ้โหดูดิ
แล้วก็นี่ไงรังไก่
ไข่มันกระจายหมดเลยอ้อม
มันใส่ได้แค่4ฟอง เพราะฉะนั้นต้องใส่แบบว่าพวก
โอ้โหไม่น้อยจุง
hopper ลงไปดูดใส่กล่องนะคะ เอ้ยเจ้าไก่น้อย เดี๋ยวดิอย่าเพิ่งลงไป
<laughs> ไอ้เขาบอกว่ารูมันอบอุ่นดีนะ
เดี๋ยวก่อนขึ้นมาอยู่กับเพื่อนนายก่อน เราก็จะใส่กล่อง chest ลงไปแบบนี้นะคะ เป็นกล่องใหญ่เนาะ แล้วก็บริเวณทางด้านตรงข้ามตรงนี้ค่ะ เราก็จะขุดบล็อกดินนะคะ เพื่อใส่ hopper ลงไปนะคะ แบบนี้นะ นี่เราก็จะใส่ hopper นะคะ ลงไปใต้รังนะคะ ที่ฟักไข่ของเจ้าไข่ไก่พวกนี้ค่ะ
โอ้แค่นี้ก็ใส่ได้เป็นร้อยอันแล้ว
เวลามันฟักนะคะ มันก็จะลงไปในกล่องเลย แบบนี้สะดวกมากเลยนะพี่เคน ก็เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะให้ seed เจ้าไก่กินนะคะ เพราะว่าเราต้องการขยายพันธุ์ไก่เนาะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เราต้องการไข่ไก่อย่างเยอะเลยค่ะ เพื่อไปทำขนมเค้กกินกันเนาะ
โอ้แล้วนอกจากเราไม่ต้องหว่านเมล็ดเนี่ยเราเอาเมล็ดมาให้ไก่ด้วยนะเนี่ยโอ้สุดยอด
โอเค กินให้อิ่มนะ เอาละออกลูกออกหลานเยอะๆเอาละจะได้ไข่ไก่เยอะๆไง
<laughs> มันจะเยอะเกินไปไหมเนี่ย เต็มเล้าไปหมดแล้ว
กินเข้าไปกินเข้าไปทางนั้นแหละเจ้าไก่น้อย โอ <laughs> เคค่ะตอนนี้ก็ฟักไข่แล้ว
เฮ้ยมาแล้วอ้อม
เฮ้ย เข้ามาอีก2ใบพี่เคน
โอ้สุดยอดเลยอะอย่างนี้ไม่ต้องคอยมานั่งเก็บแล้ว
อันนี้ก็รอให้มันดูดลง hopper แล้วก็ลงในกล่องเนาะ โอเคค่ะ เรากลับมาที่กล่องเก็บของเรากันก่อนนะ วันนี้ค่ะ เราจะมีเมนูขอนำเสนอพายเชอร์รี่กันนะ ก็จะต้องมีพวกเชอร์รี่นะคะ
ฮะเมนูใหม่
แล้วก็วัตถุดิบต่างๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราใส่ลูกเชอร์รี่ลงไปนะคะ 3 ลูกเนาะ แล้วก็ตามด้วยถังนมนะคะ กับน้ำตาลนะ แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่1ใบค่ะ แล้วก็สุดท้ายค่ะใส่ wheat ลงไปนะคะได้ออกมาเป็น cherry pie ค่ะ
โอ้โหว้าวไหนดูดีน่ากินเปล่า
นี่พี่เคนดูดิเป็นรูปหัวใจด้วยอ่ะ
โอ้ยมีหัวใจตรงกลางด้วยเนี่ย
น่ารักเนาะ
เป็นรูปแรมเชอรี่ซะด้วย
โอ้ไม่กล้ากินเลยอ่ะ
กินแล้วกินแล้วโอ้ยอร่อยอร่อยโอ้หอดเจี๊ยหอดเจี๊ย
เอ้ ยพี่เคน เอ้ยเขายังไม่หิวเลยอ่ะเอ้ยเหลือไว้ให้เขาบ้างดิ
ดูดนิ้วด้วย เอ้ยอะไรนะของอร่อยใครเขาเก็บไว้ให้กันเล่า
เอ้ยแบ่งไว้ให้เขาหน่อยดิพอแล้วพอแล้ว
<laughs> ชี้เดี๋ยวอย่าเผลอนะจะแอบมากินอีก
เหลือไว้ครึ่งก้อนให้เขาหน่อยดิเขายังไม่ได้ชิมเลย
<laughs> มันเกินครึ่งแล้วเนี่ย
<laughs> มันจะหมดแล้วใช่ไหมแล้วก็ต่อไปค่ะเดี๋ยวเรามาปลูกต้นซากุระกันดีกว่าเนาะนี่เลยเพราะว่าเราเก็บ sapling นะคะจากต้นซากุระเนี่ยมาไว้ได้เยอะเหมือนกันแหละเอาละจ้าเดี๋ยวเราทำขวานกันก่อนนะไอ้ขวานมาแล้วเราก็จะมาปลูกแถวๆนี้แหละปลูกแถวบ้านเราดีกว่าเนาะโอเคค่ะเราก็ต้องมี bone meal นะคะมันจะได้โตทันใจมาเราจะมาปลูกตรงนี้นี่แหละก่อนที่เราจะออกไปสำรวจข้างนอกเนาะเราต้องจัดการพื้นที่ในบ้านให้เสร็จกันก่อนนะโอเคได้ต้นซากุระมาละแล้วก็ต่อกันนะคะ
โอ้ว้าวทีเดียวหมดต้นเลย
เราต้องการไม้ซากุระค่ะไปสร้างสิ่งปลูกสร้างภายในบ้านของเราเนาะ
ใช่แล้วเพราะสีมันสวยมากเลยเนาะ
ใช่มันออกสีชมพูพิงค์ๆอะพี่เคน
โอ้ว้าวมีต้นสูงด้วยเหรอเนี่ย
ดูดิกลีบแบบซากุระมันร่วงเลยอะ
โอ้แล้วอ้อมสังเกตเปล่าใบมันมีคนละสีด้วยนะ
ฮะอ๋อมันมีสีขาวกับสีชมพูใช่ไหม
ใช่แล้วลองดูดิอ้าวเฮ้ย
ติด
โดนฝังซะแล้ว
ช่วยด้วย <laughs> เดี๋ยวใช้กรรไกรตัดดีกว่าเราต้องการพุ่มไม้ของดอกซากุระไว้นะคะนี่ตัดให้หมดตัดให้หมดตัดให้เรียบเลยโอเค
ลาก่อยนะอ้อม นี่แบบสีอ่อนใช่ไหม
ใช่มันก็จะมีสีขาวกับสีชมพูนะ
โอ้ไหนดูดิดูดิ
นี่ไงก็จะมี white sakura blossom นะคะกับ pink sakura blossom นะคะโอเคยังไม่พอค่ะต้องปลูกเพิ่มอีกเนาะ
โอ้นี่ไงพิงค์
เพราะว่าเราจะใช้เยอะนิดนึง
โอ้โหชมพูชมพู
อันนี้ก็จะเป็น pink sakura blossom นะคะอ๋อสีมันสวยกว่าสีขาวเยอะเลยเนาะ
นะอุ้ยแจ่มไปเลย
โอเคแล้วก็ต้องการไม้ของมันด้วยค่ะไม้ของมันก็สวยเหมือนกันนะ
อ้าวพอทุบใบแล้วมันไม่แตกว่ะทีนี้
<laughs> ใช่มันต้องรอแบบว่าทีเดียวไงพี่เคนไอ้มันไม่เป็นไรเพราะว่าเราต้องการพุ่มไม้อยู่แล้ว
ไม่งั้นมันออกเป็น sapling หมดเนาะ
แล้วก็สามารถเอาพุ่มไม้ของซากุระเนี่ยค่ะไปทำอย่างอื่นได้ต่ออีกนะโอเคแป๊บหนึ่งนะพี่เคนมันยังไม่พอ
เอาอีกเอาเยอะๆเอาเยอะ
ต้องปลูกเพิ่มอีกนะโอเคเรียบร้อยได้มาแล้ว
ๆสบายจุง
แล้วก็ที่เหลือค่ะบริเวณโซนบ้านของเราเนี่ยแล้วก็ปลูกต้นซากุระไว้ซะเลยเนาะ
โอ้โหอ้อมเดี๋ยวกันนะนี่จะปลูกป่าแล้วเนี่ย
อ๋อมันสวยมากเลยนะพี่เคนเวลามันโตอ่ะ
เดี๋ยวกันนะมันเยอะไปไหมเนี่ย
เหมือนอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวหาเสื่อแป๊บมานั่งจิบน้ำชาใต้ต้นดอกสุกุระกันนะ
ไอ้เดี๋ยวทำชาต้นซากุระให้เอาปะ
ว้าวอย่าลืมข้าวปั้นนะ
ชาดอกซากุระข้าวปั้นหน่อยยังไม่ได้ดิพี่เคน
เอ้ยเดี๋ยวของพี่เคนเอาหมดเลยโอ้ไม่
ยังไม่มีหม้อหุงข้าวเลยอ่ะเอาไว้ก่อนนะ
อดกินเลย
<laughs> วันนี้กินชาดอกซากุระกันไปก่อนเนาะเราสามารถจะเอาบล็อกไม้ของซากุระนะคะมา craft เป็นซากุระ plant ได้ค่ะแล้วก็เอาไปสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆได้น่ารักมากๆเลยเนาะนี่เพราะว่าสีมันออกสีชมพูนิดๆสีชมพูอ่อนๆนะคะแล้วก็เจ้าพุ่มไม้ซากุระเนี่ยเอาไป craft นะคะจะได้เป็นดอกซากุระมาค่ะโอเคจะเก็บไว้ก่อนเนาะใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ต่อนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาทำชามไม้กันก่อนนะคะนี่เลยได้ชามไม้มาแล้วใส่ชามไม้ลงไปแบบนี้ค่ะแล้วก็ตามด้วยดอกซากุระนะคะลงไปประมาณ6ดอกนะคะก็2แถวเนาะเราจะได้มาเป็น cherry tea ค่ะหรือว่าชาของดอกซากุระนะคะ
ชาซากุระ
ซึ่งตัวนี้ก็จะมี buff เหมือนกันนะ
ฮะไหนลองนี้นะกินจุงว้าว
พี่เคน ยกให้เลย2 ชาม
โอ้ร้อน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 โอ้โหน่ากิน
เฮ้ยไม่ร้อน
<laughs> โอ้ดูดิโรแมนติกขนาดไหนเนี่ยกินใต้ดอกซากุระ
เราจะลองหม่ำกันดูนะอ๋อนี่ก็จะเป็นมันฝรั่งนะคะ ที่เราเผาทิ้งไว้เนาะเอาเก็บไปให้น้องหมากินได้ค่ะแต่ว่าเราใส่มอสตัวนึงลงไปค่ะ เราสามารถไปจับหมาอีกสายพันธุ์นึงนะคะ มาเลี้ยงดูได้เนาะแล้วเขาก็ช่วยงานเราได้ค่ะ แบบว่าอาจจะเป็นบอดี้การ์ดให้เราได้เนาะ แล้วก็พุ่มไม้ของซากุระนะคะ ถ้าเราเอาไปเผาเนี่ย เราก็จะได้เป็นสีชมพูมาค่ะ เก็บไว้ก่อนนะ วันหลังค่อยมาทำสีชมพูเพิ่มนะคะ เผื่อแบบว่าวันไหนอยากได้กระจกสีชมพูเนาะ แล้วก็ต่อไปค่ะ เราสามารถเอาบล็อกไม้ของซากุระนะคะ มา craft เป็นกล่อง chest ได้ค่ะ ออกมาเป็นกล่อง chest สีชมพู
ได้ด้วยเหรอ
สีเหมือนขนมหวานเลยอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวขอสติกเกอร์รูปฮัลโหลคิตตี้มาแปะได้ไหมเนี่ย
<laughs> ไม่มี
ชมพูชมพู
เฮ้ยมันหวานแหววเนี่ยอะไรมาจากแอปแบลขนาดนั้น
<laughs> เฮ้ยกินกันดีกว่า
มา มัมกันเลยชาดอกซากุระอ๋อมันให้ buff speed พี่เคน
โอ้กินแล้ววิ่งไวอ่ะเนี่ยวิ่งปรูวิ่งปรูด
ใช่ กินแล้วมีแรง
กินแล้วกลายเป็นเดอะแฟตเลยนะ
<laughs> อ๋อกินแล้วมีเรี่ยวมีแรงวิ่งปล่อยพี่เคน
มันเกี่ยวอะไรกันเนี่ยมาแล้วมาแล้วยาฮ
ลื่นปื้ดูลื่นปื้ดเลยอ่ะ <laughs> ก็โอเคค่ะเดี๋ยวเก็บของบางส่วนไว้ในกล่องของซากุระก่อนเนาะพาพี่เคนพร้อมออกเดินทางยัง
ไปวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนดีล่ะ
อันนี้เขากล่าวว่าจะไปป่าแม่มดอ่ะ
เราไปเจอแม่มดจมูกใหญ่เขาเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ เราไม่ได้ไปหาแม่มด แต่เราจะไปหาน้องกบอบอบ
ฮะใครโดนสาปเป็นกบปะเนี่ยนะสงสารจุง
ไม่มีใครเดินสามมันเกิดอยู่แล้ว
<laughs>
มันสปาวที่นั่นอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูน้องปลาหมึกกันก่อนนะว่ายังอยู่หรือเปล่า
โอ้โหปลาหมึกเรืองแสง
เฮ้ยมันน่ารักอะตอนกลางคืนนะคะ เจ้าปลาหมึกเนี่ยมันก็จะเรืองแสงเนาะ
อุ้ยน่าไปเลี้ยงที่บ้านจังเลยเนาะไม่รู้เอาไปยังไงดีเนี่ย
คิดว่ามันอาจจะมี 1.17 ก็ได้นะ โอเคพี่เคน ดูใต้น้ำนี้น่ารักมากเลยอะ
ถ้าไปไว้ที่บ้านเราคงสวยเนาะ
แต่ได้มันลากขึ้นไปแบบวางในตู้กระจกไม่ได้อะโอเคค่ะ เราออกเดินทางกันดีกว่าเนาะเฮ้ยพี่เคน เราถึงแล้วนี่ไง หนองบึง biome swamp นะคะ
โอ้ ว้าว เฮ้ยนั่นไงอ้อมเต็มเลยกระโดดดึง
โอ้กบยักษ์
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนี้ไม่ใช่กบมั้งอ้อมตัวใหญ่จุง
อ๋อ แกงออมเออไม่ใช่ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ไม่กินกบนะ
อ่ะเดี๋ยวอ้อมช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยโอ้ยโดนยิงโดนยิงอ้ามาแล้วมาแล้วอุ้ย skeleton นี่แน่นี่แน่
เอ้ยเรากลัวกบมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่เคนเขากลัวกบ
โอ้ยไม่ต้องกลัวหรอกอ้อมอย่างเยอะ <laughs> เยอะมาก
พี่เคนเคยเลี้ยงใช่ปะ
เคยเลี้ยงดิมันกินไก่สดด้วยนะ
เอ้ยอ๋อกินแบบเนื้อไก่ตามตลาดใช่ปะ
เฮ้ยมันไม่กินของตลาดมันกินโลตัส
หรอ
<laughs> ซื้อของตลาดมาให้มันไม่ยอมกิน
ฮะพี่เคนเลี้ยงได้กี่เดือนน่ะ
โอ้เลี้ยงเป็นปีจนตัวมันเริ่มตัวไซส์นี้แล้วเนี่ย
มันเป็นกบต่างประเทศใช่ปะที่เลี้ยงอ่ะ
เอามือโอบได้เลยนะเนี่ยไซส์นี้เลยอ้อม
แล้วก็เจ้ากบในบึงนี้ค่ะ มันชอบกิน spider eye ค่ะ เราต้องให้ spider eye เป็นอาหารมันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นขอฆ่าก่อนนะ
เฮ้ย <laughs> ฆ่าทำไมอ่ะ
ขอโทษนะเจ้ากบน้อย เราต้องการหนังเจ้ากบค่ะ เอามาทำรองเท้ากบเฮ้ยยังไม่พอ เราต้องเจือนอีกได้ละ โอเค แล้วก็ลองไป craft ดิ ก็เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะลองมา craft รองเท้ากบกันดูเนาะ ก็จะ craft เหมือนกัน craft เกาะรองเท้าไว้นะคะ ก็จะได้มาเป็นรองเท้ากบค่ะ
หารองเท้ากบด้วยเหรอทำอะไรได้อ่ะ
น่าจะกระโดดสูงอ่ะ
หาจริงดิใส่แล้วกลายเป็นกบเลยเหรอเนี่ย
กระโดดมันกบอบๆไง
<laughs> ไหนลองดิลองดิขอบ้างดิ
ไปเลยพี่เคน แล้วเรามากระโดดดูนะ
ฮะโดดจากไหนอ่ะ
จากที่สูงไง
โอ้หวาดูดิเท้าเขียวอือเลย
เหมือนเท้ากบเลยดูดิ
ไปเลยยาฮ
ลองโดดดูนะดึงดึงดึง
ูไปด้วยไปด้วยโอ้ยติดติดติดไปแล
เฮ้ยมั้นเด้งดึงอะ
ว โอ้ยเด้งดึงจริงด้วย
เฮ้ยเหมือนกบเลยอะ
<laughs> ตกจากที่สูงก็เลื่อนไม่ลดนะเนี่ย
น่ารักดีเนาะ
โอ้เจ๋งเหมือนกันเนาะ
แล้วก็ต่อไปค่ะให้ spider eye มันกินนะมันก็จะกลายเป็นของเราโอ้ตัวนี้กินเก่งอะเขากินหมดเลย
โอ้ยอ้าว ขึ้นหัวอ้อมไปแล้วอะ
ต้องคลิกขวานะคะถ้าเกิดคลิกขวาเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาบนหัวแล้วเนาะแล้วก็กด shift คลิกขวาอีกที่ค่ะมันก็จะลงมานะคะ
<laughs> นี่เลยนี่เลยของพี่เคนก็ได้แล้วนะเอ้ยไม่ยอมขึ้นอ่ะเอ้ยขึ้นมาดิเอ้ยขึ้นมาดิเอ้ยไม่ยอมขึ้นน่ะ
เอาไว้บนหัว พี่ให้งั้นคลิกขวาดิคลิกขวา
อ๋อที่ขวาเหรอโอ้ยตรงมือว่างๆเลยนะเนี่ยเดี๋ยว
ใช่ต้องมือว่างด้วย
<laughs> ช่องเต็มอ่ะ
ดูบนหัวเขาดิ
อึ๊บนี่ไงมาแล้วโอ้โหเต็มหัวเลยโอ้ยอย่างใหญ่อ่ะ
เหมือนมีพลังงานบางอย่างไงเกาะอยู่บนหัว
ใหญ่เกินไปไหมเนี่ย
น่ารักเนาะเวลาเดินก็จะเห็นขากบโผล่มาที่หัวนะ
<laughs> สยองอะอ้อม <laughs> แล้วน้ำลายมันจะหยดใส่หัวเราไหมเนี่ย
ดูดิ เห็นลูกตาปะ
โอ้ยไปดีกว่า
เนี่ยขากบมันโผล่มาที่หัว
น่ากลัว
เฮ้ยเราเจอรังผึ้งแล้ว
โอ้โหสมาคมอะไรเนี่ย
สมาคมผึ้งน้อยผึ้งน้อยโชว์
<laughs>
ก็แสดงว่าเราใกล้จะถึงพวกป่า biome ของ Flower Forest นะคะซึ่งเจ้าป่า biome Flower Forest เนี่ยมันจะต้องมีดอกสีเหลือง buttercup ค่ะ
เฮ้ยอ้อมฝั่งนู้นน่ะท่าทางจะเป็นป่าดอกไม้นะเนี่ยดอกไม้เต็มเลย
งั้นต้องตามไปดูเฮ้ยได้ไงเราเจอแล้วค่ะดอก buttercup ก็จะเป็นดอกสีเหลืองๆแบบนี้นะชื่อว่าดอก buttercup นะคะโอเคแล้วก็จะเก็บกลับไปนิดนึงนะไปปลูกที่บ้านนะคะ
อุ้ยดอกไม้ Power Puff Girl
ไม่ใช่ buttercup
<laughs> เอามาเยอะๆนะเอามาฝากพี่เคนด้วยนะ
แสดงว่าต้องมีวัวอยู่แถวนี้แน่ๆเลยอะแล้วก็นี่เจ้าไก่ค่ะก็จะเป็นเจ้าไก่ Nice Day นะคะก็จะเป็นเจ้าไก่กลางคืนเนาะซึ่งไม่มีอะไรแปลกใหม่นะคะก็คือ skin ของมันเนี่ยก็จะออกแบบว่าสีทำมือนิดนึงเนาะก็จะเหมือนกับไก่ทั่วไปนะคะ
เฮ้ย อ้อมจุงอะไรมา
ไก่ดำไง
ฮะเดี๋ยวก่อนนะไอ้นี่มันอร่อยนะเนี่ยพากระโดดกำแพงรู้จักเปล่า
อะไรตุนยาจีนวะ
<laughs> ไก่ดำตุ๋นยาจีน
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันเหมือนไก่ขาวนี่ล่ะ
ฝนตกฝนตกไปแล้ว
มันแค่มีขนสีดำเฉยๆเราก็หวังว่านะคะวันนี้เราจะเจอเจ้ามูบลูมนะคะหรือว่าเจ้าวัวดอกไม้สีเหลืองเนาะจะเจอไหมเนี่ยมูบลูมเนี่ย
โอ้ยเจอไม่เจอไม่รู้อ้อมรีบหาที่พักเร็วเตียงก็ไม่ได้เอามาเนี่ย
เฮ้ยพี่เคนเขาเห็นอะไรแวบๆมาข้างหน้าใช่ปะ
เฮ้ยนั่นไงเจอจริงด้วย skeleton
เอ้ย ไม่ใช่วัวสีเหลืองวัวดอกไม้สีเหลือง
เอาเหรอ <laughs> โอ้ยนั่นไงจริงด้วยรีบเคลียร์รีบเคลียร์เร็ว
เจ้าวัวดอกไม้สีเหลืองหรือว่าเรียกอย่างหนึ่งว่ามูบลูมนะคะนี่ไงเราสามารถค้นพบไปที่ biome flower forest นะคะที่มีพวกดอก buttercup นะคะสีเหลืองๆเนาะเอาล่ะเราจะจับกลับไปที่บ้านของเรากันเนาะ
อุ้ยวัวอะไรเนี่ยทำไมดอกไม้ขึ้นบนตัวเนี่ยเหลืองอ๋อย <laughs> ไปกลับไปอยู่ด้วยกันดีกว่าเนาะ
เฮ้ยมันแปลกดีนะน่ารักดีออก
นี่อ้อมฝั่งนู้นก็มีอีกตัวแล้วเนี่ย
ฮะมีตัวเหรอ
ใช่ใช่ไปข้างหน้านี่เอ้ยแต่ว่าพี่เคนว่านะแย่แล้วเนี่ยเราไปนอนในหมู่บ้านดีป่ะcreeper
เดี๋ยวเรากลับไปนอนที่หมู่บ้านกันก่อนนะเพื่อความปลอดภัยเนาะ
<laughs> โอ้ยงานงอกแล้วงานงอกแล้ว
เฮ้ยเจออีกตัวบ้า creeper เดี๋ยวก่อนจัดการ creeper พี่เคน
อุ้ยระวังนะอ้อมอุ้ยมันบลื้มนะ
เฮ้ยเจ้า creeper นี่มันตื้อชะมัดเลยอ่ะเอ้ยอย่าเพิ่งเข้ามาอย่าระเบิดนะเอ้ยอย่าเพิ่งชาร์จอย่าเพิ่งชาร์จ
เฮ้ยเราจะรอดไหมเนี่
อีกทีนึงอีกทีนึงขออีกทีนึงไอ้ยะ
ย
<laughs> เรียบร้อยพี่เคน
เย้ชโยไปรีบไปนอนกันดีกว่าก่อนที่จะมีอะไรออกมาอีกนะ
แล้วก็เดี๋ยวรุ่งเช้านะคะเราจะออกเดินทางกลับบ้านกันดีกว่าเนาะโอเคพี่เคนถึงหมู่บ้านแล้วแล้วตอนนี้ค่ะเราก็เดินทางกลับมาถึงที่บ้านของเราแล้วแหละ
นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว
ซึ่งเจ้าป่า biome Flower Forest นะคะมันก็จะแบบว่าอยู่ใกล้ๆบ้านของเราเนาะอยู่หลังบ้านของเรานะคะ
นี่แขวนไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ
แล้วก็อยู่ติดกับเจ้าหนองบึงพวก biome swamp ด้วยนะโอเคค่ะแล้วก็จะผูกไว้แถวนั้นก่อนนะแล้วส่วนเจ้าไก่ค่ะเอาไปไว้ในเล้าเลยกันมาเร็วมาอยู่กับเพื่อนๆเร็ว
เอ้ยตัวอะไรไม่เข้าพวก
<laughs> เฮ้ยไอเป็นกาดำเอ้ยไม่ใช่ไก่ดำปะเนี่ย <laughs> เอาล่ะอย่างนี้นะอยู่กับเพื่อนนะ
เฮ้ยแล้วมันจะออกไข่ไหมเนี่ย
แต่ลองขยายพันธุ์หน่อยดิไม่แน่ใจอ่ะน่าจะออกไข่นั่นแหละเหมือนไก่ทั่วๆไปนั่นแหละ
อุ้ยออกมาแล้วลูกเจี๊ยบตัวน้อย
เอากบเขาตกละ <laughs> แบบว่าเผลอคลิกขวาไม่ได้เลยนะ
โหดูดิไข่ได้อย่างเยอะอ้อม
แล้วกบมันก็จะกระโดดตามมาด้วยนะดูดิ <laughs> แต่ว่ามันเลือดน้อยต้องระวังนิดนึงนะถ้าไม่อยากให้มันตามมาต้องเอาเชือกผูกไว้นะคะ
หานี่มาลองขยายพันธุ์วัวเหลืองกันดีกว่านี่มาแล้วเจ้าตัวน้อย
อ๋อ นี่มันลูกมูบลูมนี่นะ <laughs> ผูกไว้ก่อนเนาะแล้วลองใช้กรรไกรนะคะตัดดอกไม้บนตัวของเจ้าวัวกันดูเนาะ
โอ้ยตัวนิดเดียวเองอ่ะ เอากันไกลอ่ะอันนี้อ่ะไป
ลองตัดดูพี่เคนลองดิตัดเลยนะ
ตัดเลยตัดเลยชับชับชับ
นะปึ๊บ อ๋อกลายเป็นวัวธรรมดา
อ่ะเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> นี่วัวย้อมสีไหมเนี่ยทำไมสีตกอ่ะอ้อม
<laughs> เฮ้ยมันน่ารักดีออกพี่เคน
ซะงั้นน่ะ
<laughs> โอเคไว้นี้ก่อนนะก็โอเคค่ะวันนี้เราก็อยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอดแห่งอาหารแล้วก็ฟาร์มแร่ต่างๆใน part ที่4ไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าเกิดใครชอบเกม Minecraft mod แปลกๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อๆไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย